พระเจ้าจะไม่ทรงถือโทษคุณอีก คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions More Than Conquerors ยิ่งกว่าผู้พิชิต
วันที่ 1 พฤศจิกายน ความชอบธรรมที่ไม่มีความบาปใดจะกล่าวโทษได้อีก โรมบทที่ 4 ข้อ 8 บุคคลที่องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ได้ทรงถือโทษก็เป็นสุข
ในวันนี้คุณได้รับการอวยพร เพราะว่าในพระเยซูคริสต์ความบาปทั้งสิ้นของคุณได้รับการยกโทษแล้ว พระเจ้าไม่ได้นับว่าคุณเป็นคนบาปและต่อสู้คุณ แต่พระองค์ทรงนับว่าคุณเป็นคนชอบธรรมแล้วในพระเยซูคริสต์ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าคุณเป็นคนที่ได้รับการอวยพร เพราะคุณเป็นบุคคลที่พระเจ้าไม่ทรงถือโทษ แล้วเกิดอะไรขึ้นกับผู้ที่พระเจ้าไม่ทรงถือโทษ ให้เราลองดูเรื่องราวของยาโคบกัน ในพระคัมภีร์ได้บันทึกว่า ยาโคบได้หลอกลวงบิดาของตน และโกงสิทธิบุตรหัวปีจากเอซาวพี่ชายของเขา ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมปฐมกาลบทที่ 27 ข้อ 1 ถึง 41 แต่เมื่อเขาเข้ามาต่อพระเจ้า พระองค์ทรงให้อภัยเขา ไม่ได้ดุด่าหรือสาปแช่งเขา แต่พระองค์ทรงตรัสว่า เราคือยาเวห์พระเจ้าของอับราฮัมบิดาของเจ้า และพระเจ้าของอิสอัคแผ่นดินซึ่งเจ้านอนอยู่นั้นเราจะให้แก่เจ้าและเชื้อสายของเจ้า เราจะอยู่กับเจ้า และจะพิทักษ์รักษาเจ้าทุกแห่งหนที่เจ้าไป และจะนำเจ้ากลับมายังดินแดนนี้ เพราะเราจะไม่ทอดทิ้งเจ้า จนกว่าเราจะได้ทำสิ่งที่เราพูดไว้กับเจ้า ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมปฐมกาลบทที่ 28 ข้อ 13 ถึง 15 นี่คือบุคคลที่พระเจ้าไม่ทรงถือโทษพระเจ้าไม่ได้ทรงประณามใดๆต่อยาโคบ แต่พระองค์ทรงตรัสกับเขาว่า เราจะให้เจ้า เราจะอยู่กับเจ้า เราจะพิทักษ์รักษาเจ้า เราจะนำเจ้ากลับมา เราจะไม่ทอดทิ้งเจ้า แน่นอนว่ายาโคบไม่สมควรได้รับพระพรเหล่านี้จากพระเจ้าเลย แต่บุคคลที่เดินในความจริงของพระวจนะในโรมบทที่ 4 ข้อ 8 กล่าวว่าบุคคลที่องค์พระผู้เป็นเจ้ามิได้ทรงถือโทษก็เป็นสุข แต่เดี๋ยวก่อน นี่ไม่ได้เป็นการสนับสนุนให้คุณทำบาป แต่กำลังชี้ให้คุณเห็นความรักและพระคุณของพระเจ้าที่ทรงมีต่อเรา ถ้ายาโคบได้รับการอวยพระพร มากยิ่งไปกว่านั้น ในวันนี้เราที่อยู่ใต้พันธสัญญาใหม่ ที่เป็นพันธสัญญาแห่งพระคุณโดยพระโลหิตของพระเยซู เราจะยิ่งได้รับการอวยพรมากกว่าสักเท่าใด เพราะพระเยซูคริสต์ทรงไถ่บาปให้กับเราอย่างหมดสิ้นแล้วที่ไม้กางเขน พี่น้องที่รัก เพราะว่าพระราชกิจที่สำเร็จแล้วของพระเยซูคริสต์ พระเจ้าไม่ทรงถือโทษคุณอีก ความสุขเป็นของคนที่พระเจ้าได้ทรงโปรดให้เป็นคนชอบธรรม โดยมิได้อาศัยการประพฤติ ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมโรมบทที่ 4 ข้อ 6 และเพราะว่าคุณเป็นผู้ชอบธรรมแล้ว ก็ให้เตรียมรับพระพรจากพระเจ้าได้เลย และพระธรรมสุภาษิตบทที่ 10 ข้อ 6 กล่าวว่า เพราะว่าคุณเป็นผู้ชอบธรรมแล้ว ก็ให้เตรียมรับพระพรจากพระเจ้าได้เลย
เพราะพระราชกิจที่สำเร็จแล้วของพระเยซูคริสต์พระเจ้าไม่ทรงถือโทษคุณอีกแต่ทรงโปรดให้เป็นผู้ชอบธรรมโดยไม่ได้อาศัยการประพฤติ
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์ในความรักมั่นคงที่ทรงประทานให้กับลูกประทานความชอบธรรมให้ลูกไม่ถือโทษลูกลูกขอดำเนินชีวิตในทางชอบธรรมเสมอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน